สุดแรงเกิด 5 อันดับเกมดักแก่ในตำนาน สุดแรงเกิด EP นี้จะพาย้อนวันวานปลุกความเด็กในตัวคุณด้วย 5 เกมดักแก่ในตำนาน เกมที่ 1 โอเดนโทโด ตุ่มโมะเกมตกปลาในตำนาน
ตุ่มโมะ ตุ่มโมะ
あらよっと。
ตุ่มโมะ
ตุ่มโมะ ตุ่มโมะ ตุ่มโมะ sound effect สุดปั่นของเกมนี้ ยังคงดังก้องในหัวของใครหลาย ๆ คน จริง ๆ แล้วเกมนี้ชื่อโอเดนโทโดแต่ไม่มีใครเรียก ทุกคนเรียก ตุ่มโมะ วิธีเล่นก็ง่าย ๆ เลย คือการกด Space Bar เพื่อตกปลาให้ได้เยอะที่สุด แต่ระวังได้กระป๋องกับรองเท้ากันนะจ๊ะ แม้เวลาจะล่วงเลยมานานนับ 10 ปี แต่เราก็ไม่สามารถลืมเสียงตุ่มโมะของเกมนี้ได้เลย เกมที่ 2 เกมย่างเนื้อ มาถึงบททดสอบความละเอียดและความแม่นยำ Pressure Test การจะย่างเนื้อออกมาให้สุกพอดี อร่อยและชุ่มฉ่ำไม่ใช่เรื่องง่าย วิธีเล่นก็คือให้เราใช้เมาส์ลากเนื้อจากจานไปย่างบนเตาให้สุกและคอยกลับเนื้ออย่าให้เนื้อไหม้ จากนั้นคีบเนื้อย่างมาใส่ถ้วยน้ำจิ้ม พร้อมกิน อร่อยหลายครั้งที่เราเล่นเกมนี้ และมโนว่ากำลังย่างและกินเนื้ออยู่จริงๆ เกมที่ 3 Cat vs Dog ว่ากันว่าหมากับแมวมักไม่ถูกกันสำหรับเกมนี้ถือเป็นอีกเกมแฟลชในตำนานที่ไม่มีใครไม่รู้จักวิธีการเล่นคือปากระดูกหรือก้างปลาไปให้โดนอีกฝ่าย โดยต้องอาศัยแรงลม เราสามารถเลือกเล่นกับ AI หรือคนก็ได้ โดยแต่ละฝั่งจะมีทักษะพิเศษ 4 อย่าง ยิ่งปาถูกตำแหน่งแถบพลังจะยิ่งลด พลังใครหมดก่อนก็แพ้ ยกธงขาวไปเลยจ้า เกมที่ 4 Save Them Go Fish เกมช่วยปลาทอง วิธีเล่นก็ตามชื่อ คือเราต้องคอยจับปลาทองผู้น่าสงสารที่โดนคนใจร้ายโยนใส่กระทะไปคืนใส่โหลเพื่อช่วยชีวิต ก่อนที่จะโดนทอดไปสู่ขีดเป็นเกมที่เหมือนจะดูง่าย แต่ความยากจะอยู่ตอนท้าย ที่ปลาจะโดนจับใส่กระทะหลายตัวพร้อมกัน จนมือพันกันเป็นระวิง เกมที่ 5 พิกาจูวอลเลย์บอลทาพารา คือยาสามัญประจำบ้าน ปิกาจูวอลเลย์บอลก็ถือเป็นเกมสามัญประจำเครื่องเหมือนกัน วิธีการเล่นก็คือการตีลูกวอลเลย์ไปยังปิกาจูฝั่งตรงข้าม ที่หน้าเหมือนกับเราเปี๊ยบ เราก็เป็นปิกาจูเขาก็เป็นปิกาจู โอ้ ใครทำแต้มได้ถึง 15 แต้มก่อน ก็เป็นฝ่ายชนะไปเลยจ้า และนี่คือ 5 อันดับสุดแรงเกิด ใครที่รู้จักและทันเกมเหล่านี้ แปลว่าไม่เด็กแล้วนะจ๊ะ
ตุ่มโมะ
あらよっと。
ตุ่มโมะ ตุ่มโมะ
あらよ。